อาจจะไม่มีบาสเนาะแต่ว่าซีรีส์คู่ใหม่ของเราบาสแน่นอน
ไม่มีบาส บาสแน่นอนครับผม Rebound ครับผมก็เกมนี้เพื่อนายนะครับผมก็จะ
เออเข้าเลย
on air ประมาณปลายเดือนของมิถุนายนนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อ่าไหนพูดถึงนิดนึงนะกับเรื่องนี้เนาะ
ครับผม
เออน้องปิงเขาเป็นคนสอนบาสเราใช่ไหมในเรื่อง
อ่าก็ ไม่ผมมาสอนบาสเขา
อ๋อสอนบาสอ๋อเราเป็นแซวแซวแซว
เอ้ยแต่น้องปิงอ่ะเล่นเก่งนะ
เออ
ถือว่าแบบชูต
ทำไมชม
ถือว่าชูตคือน้องเขาเป็นคนชูตแม่นแล้วก็แบบเป็นคนด้วยความที่เป็นนักบอลอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นคนที่แบบท่าทางเอ็กซ์ไซส์อะไรดีไปหมดเลยครับ
เขามีไปซุ่มซ้อมอะไรมาเพื่อการนี้เลยปะ
นั่นน่ะสิผมเคยยิงแบบจุดโทษแพ้น้องเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เราอ่อนให้เขาเปล่า
ไม่ได้อ่อนแบบพูดจริงนะแต่น้องน่าจะฟุกเอาจริงวัน
เรา train น้องส่วนตัวหรือเปล่า
ก็มีครับมี train น้องด้วยแล้วก็คือน้องชอบมาถามว่าเอ้ยพี่มีนถ้าอย่างนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สอนไป
เฮ้ยเขามาหลอกดูดพลังดูดความรู้เราเปล่า
นั่นน่ะดิตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นเลย
เอาถ้าดวลกันสองสองตอนนี้เป็นไง
<laughs> ผมชนะ
สูสีไหมไม่อ่ะ
ผมชนะ
<laughs> ยังไงก็ไม่ยอมอ่ะ
ผมไม่ยอม
แฟนๆจะได้เห็นภาพหรือคลิปแบบตอนเรา train น้องไหม
อ่าน่าจะมีภาพบรรยากาศครับน่าจะมีอยู่ครับก็ น่าจะเห็นหลายๆแบบว่าที่แบบหลุดๆมาแล้วครับผม
มีอะไรที่ยังไม่หลุดแล้วนะคิดว่า มาแน่โดนปุ๊บมาแน่
ก็เป็นซีนต่างๆในเรื่องครับ
เออดูกุ้มกิ่มนะเราอ่ะ
ก็มีอะไรแน่นอน
นอกจากรี